พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ AP Honda ในการประกาศก้อง Race to the Dream Spirit ไทย ท้าทายสู่ฝัน ชวนคนไทยร่วมภูมิใจกับนักแข่งหนึ่งเดียวของไทย ที่ลงแข่งขันแบบเต็มฤดูกาลในศึก Moto3 World Championship ในสนามโฮมเรสครั้งแรกของชิปนครินทร์และร่วมลุ้นแชมป์โลกสมัยที่ 5 ของมาร์ค มาเกสในรายการ PTT Thailand กลางปี ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 5-7 ตุลาคม พศ 2561 ที่จะมาถึงนี้สำหรับรถแข่งที่คุณผู้ชมชมอยู่ในขณะนี้ มันคือ NSF 250 RW ที่ใช้แข่งในรายการ Asia Talent Cup 2018 และจะเป็นสเปคเดียวกันกับที่ลงแข่งขันในรายการ Moto3 World Championship ที่จะมาถึง เครื่องยนต์ 4 จังหวะสูบเดียว Double Overhead Camshaft 4 วาล์ว 249.3 cc 48 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที น้ำหนักเบาเพียง 84 กิโลกรัมเท่านั้น การแถลงข่าวครั้งนี้จัดขึ้นที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda กรุงเทพมหานคร โดยมีสื่อมวลชนร่วมการแถลงข่าวครั้งนี้กันอย่างมากมาย โดยมีคณะผู้บริหารของ Honda ประกอบไปด้วยคุณอารักษ์พรประภา คุณวรพจน์พรประภา และคุณอนพพรประภา รวมถึงคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์รองประธานกรรมการบริหารอีกคนหนึ่งที่เป็นกุญแจสำคัญในการผลักดันโครงการต่างๆของ Honda ในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา Honda ได้มีการคว้าแชมป์โลกมาครองอย่างมากมายกว่า 750 แชมป์ล่าสุดได้มีการจุดประกายความฝันกับนักแข่งคนไทย นั่นคือความฝันอันยิ่งใหญ่ของ AP Honda Race to the Dream Spirit ไทยท้าทายสู่ฝัน โดยมีการวางแผนว่าภายในปี 2025 หรืออีก 7 ปีข้างหน้า Honda เมืองไทยของเราจะส่งนักแข่งไทยไปสู่การแข่งขัน MotoGP ชิงแชมป์โลกให้ได้ โดยได้มีการวางรถแบบเอาไว้อย่างชัดเจน ซึ่งก็ไม่แน่ครับว่าในอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้า เราอาจจะเห็นนักแข่งไทยลงแข่งขันระดับโลกอย่างมาร์ค มาเกส แดเนียล เปโดซาซึ่งก็อาจมีโอกาสจะคว้าแชมป์โลกมาครองก็เป็นได้ในอนาคตสำหรับมาร์ค มาเกสแชมป์โลก4สมัยคนปัจจุบันนี้ และปีนี้กำลังจะลุ้นแชมป์สมัยที่ 5 ด้วยการทำคะแนนสะสมทิ้งห่างคนอื่นไปอย่างมากมาย และในการแข่งขัน PTT Thailand กลางปีที่จะมาถึง Honda ได้มีการจัดบูธในงานอย่างยิ่งใหญ่ โดยได้มีการนำรถแข่งรุ่นต่างๆมาโชว์อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น RC 211V RC 213V รวมถึง NSR 500 พิธีการแถลงข่าวเริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์รองประธานกรรมการบริหาร Honda ขึ้นกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ โดย Honda ได้มีการเตรียมจุดพักคนพักรถ 3 จุดใหญ่ๆด้วยกัน เส้นทางจากกรุงเทพสู่จังหวัดบุรีรัมย์เส้นทางจากอุบลราชธานีสู่บุรีรัมย์รวมถึงเส้นทางจากอุดรธานีสู่บุรีรัมย์ทุกคนสามารถแวะพักได้ มีจุดในการรองรับก็คือเรื่องของการตรวจเช็คสภาพรถ บริการนวดฟรี มีขนมขบเคี้ยว กาแฟชาให้ดื่มฟรี ทุกคนนะครับสามารถแวะพักได้ทุกยี่ห้อ ไม่จำกัดว่าต้องเป็น Honda เพียงอย่างเดียวนะครับ Honda เปิด Open ทุกๆคนร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการแนะนำชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์นักบิดหนึ่งเดียวของไทยที่ลงแข่งขันในรายการ Moto3 ตลอดฤดูกาลช่วงที่ผ่านมา รวมถึงก้องสมเกียรติจันทราได้สิทธิ์ Wild Card อีกคนหนึ่ง และสำนักแข่งดาวรุ่งประกอบด้วยไอซ์นิติพลแสงสว่าง กองรัชกรบัวศรีแชมป์กอบชัยแซ่หลิว ลงแข่งรุ่นเอเชียท a เลนคัพในรายการนี้ เรื่องราวของ AP Honda ในการประกาศก้อง Race to the Dream มีอะไรสำคัญบ้าง ลองมาฟังสัมภาษณ์กันดูครับ
ครับก็การแข่งขัน MotoGP ที่จะเกิดขึ้นนะครับต้นเดือนตุลาคมนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแข่งขันระดับโลกเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยจะมีแขกจากต่างประเทศเข้ามาเยอะนะครับไม่ว่าจะจากทางยุโรปหรือทางเอเชียนด้วยกันนะครับจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเดินทางโดยรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะครับครั้งนี้บริษัท AP Honda นะครับก็อยากเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราภูมิใจที่จะต้อนรับนะครับอยากให้คนที่สนใจมาดูมอเตอร์สปอร์ตนะครับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมีความสุขกลับไปนะครับเราเลยจัดกิจกรรมไว้มากมายนะครับที่จะต้อนรับแขกทั้งในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศหนึ่งในกิจกรรมที่เราจัดคือเรื่องของตัวไทย GP Rest Station นะครับคือเราเตรียมนะครับ station สำหรับผู้ที่ขับรถเดินทางที่จะเข้าบุรีรัมย์นะครับในส่วนที่มาจากกรุงเทพแล้วก็ส่วนที่มาจากอุดรแล้วก็ทางอุบลราชธานีนะครับเราเตรียม station ไว้นะครับเพื่อให้ผู้ขับขี่ทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์เนี่ยได้พักผ่อนนะครับเรามีการเตรียมกาแฟนะครับเรื่องของชานะครับเรื่องของขนมขบเคี้ยวนะครับของดองต่างๆเพื่อให้ ผู้ที่ขับรถมาเหนื่อยล้าได้พักผ่อนนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีนวดแผนโบราณให้ด้วยนะครับหลายคนอาจจะเมื่อยล้าก็จะมี ทางผู้ชำนาญการนวดเนี่ยนะครับมานวดแผนโบราณให้หายเมื่อยนะครับก็ผู้ที่ เดินทางโดยรถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับก็สามารถที่จะมาแวะนะครับ Honda Rest Station ของเราได้นะครับเราถือว่าเราเป็นเจ้าภาพนะครับ ร่วมกับทางประเทศไทยนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับการเข้ามาชมกิจกรรมในสนามเราเตรียมไว้มากมายเลยนะครับไม่ว่าเรื่องของการมาแคมปิ้งนะครับเราก็มีเต็นท์เตรียมไว้ 1,500 หลังนะครับสำหรับสมาชิก Honda เองแล้วก็สำหรับสมาชิกทั่วๆไปครับที่ยังไม่มีที่นอนนะครับอยากนอนเต็นท์บรรยากาศธรรมชาติเนี่ยเรามีเต็นท์ให้ขอให้มาลงทะเบียนนะครับในวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 กับเราเนี่ยนะครับเราก็สามารถเข้าไปได้ที่เต็นท์เนี่ยเราก็ยังมีอาหารนะครับอาหารว่างๆง่ายๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีน้ำไฟ พร้อมครับอยากให้มาลงทะเบียนกันนะครับแล้วก็มาดูกันนะฮะและอีกส่วนหนึ่งเรามีเรื่องของ Welcome Area นะครับ Welcome Area นี่เราจัดไว้ก่อนที่จะเข้าตัวสนามนะครับที่นี่เนี่ยเรามีการทดสอบรถ ของเราเป็นรถสปอร์ตรถรุ่นใหม่ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรถคอนเซปต์ Neo Sport อย่างเงี้ยครับหรือว่าเรามีนิทรรศการรถแข่งตั้งแต่อดีตนะครับสมัยคริสต์มาสวิไลโรจน์นะครับดิเรกอาชาวงศ์ต่างๆ เป็นตำนานการแข่งขันในประเทศไทย แล้วก็มีโชว์ไว้นะครับหรือว่าจะมีสามารถชมการถ่ายทอด เรามีทีวีจอยักษ์นะครับสามารถชมได้จาก Welcome Area นี้นะครับพอเราเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีนิทรรศการ ตัวใหญ่เลย อันนี้เรา จะชมรถที่เรานำมาจากต่างประเทศเป็นรถตำนานนะครับ NSR 500 ของดูฮานเรานำมานะครับหรือ RC 211 นะครับตัวแรกเลยเราก็นำมา รวมทั้งตัวของทางมาเก็ตนะครับ RC 213V นะครับก็อยากให้ทุกคนครับที่อยากเห็นรถจริงๆนะครับของรถแข่งในตำนานนะครับแล้วก็รถปัจจุบันของมาเกตสามารถมาชมได้ที่นี่นะครับกิจกรรมภายในมีมากมายครับ Meet and Greet ดูฮานมาเกตเปโตซ่ารวมทั้งนักแข่งไทยที่ กำลังทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมี BNK 48 นะครับก็มาจัดคอนเสิร์ตนะครับในบูธของ Honda นะครับรวมทั้งมีศิลปินมากมายครับ มีปามี่ก็มีนะครับมากมายเลย ท่านผู้สนใจนะครับตอนนี้เนี่ยถ้ามาในงาน MotoGP ครั้งนี้สนุกสนานกลับไปแน่นอนครับ Honda เองที่ลงทุนจัดครั้งนี้เนี่ยสุดท้ายเลยเราอยากให้คนที่มาชมมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับมีความประทับใจในประเทศไทยนะครับมีความสุขสนานจากการชมมอเตอร์สปอร์ตกลับไปนะครับแล้วก็ปีหน้านะครับก็อยากให้มาดูใหม่นะครับมาเราเองเราพร้อมที่จะต้อนรับทุกๆคนครับผม
อย่าลืมนะครับ Honda Thai GP Race Station จุดพักนักบิดสู่บุรีรัมย์ของทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไร ไปพักได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจ มีอาหารเครื่องดื่มพร้อม และมีช่างคอยตรวจเช็คสภาพรถได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้แล้ว Honda ยังได้มีการจัดบูธที่สนามช้างเซอร์กิตด้วยการนำรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆ มาโชว์อย่างมากมาย ตั้งแต่ RC 211V RC 213V รถแข่งแชมป์โลกหลายสมัย รวมถึง NSR 500 ของไมเคิลดูฮาน NSR 150 SP แชมป์ประเทศไทยของดิเรกอาชาวงศ์ก็จะมาโชว์ในงานนี้ด้วยเช่นกัน ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับ
See you in PTT Thailand Grand Prix.
ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญไปด้วยกัน กับการแข่งขัน MotoGP สนามที่ 15 ของฤดูกาล PTT Thailand กรังด์ปรีซ์ 2018 พบกัน 5-7 ตุลาคมนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ห้ามพลาด Don't miss it.
See you again at Chang International Circuit.
พบกันที่บุรีรัมย์
Leo เจอกัน.